สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ผมไม่ได้มา ซ่อมงานหรือมาเย็บผ้านะครับ วันนี้ผมมาเข้าสวนนะครับ พอดีช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ ในสวนหญ้าเขาจะ เยอะสักหน่อยเนาะแล้วก็ใบไม้ใบอะไร เขาก็จะรกๆสักหน่อยนะครับ แล้วก็มาทำให้เขาแบบไม่รกหน่อยเนาะ ที่เราปลูกต้นไม้ไว้ นะครับ นะครับ ที่เราได้ทำ แล้วก็ได้แต่งตัดแต่งใบกล้วยแล้วก็ ใบตะไคร้นะครับออกจากต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ไม่งั้นถ้าเกิดไม่ทำก็คง ใบตะไคร้นี้ เยอะมาก ยาวเขาก็ท่วมต้นไม้ เดี๋ยวพอให้ต้นไม้เขาโตได้เต็มที่ก่อนเราค่อยไม่ตัดออกนะครับ ก็ เมื่อถึงเวลานั้นก็พอดีแหละ ต้นตะไคร้ก็ หมดอายุไขพอดีต้นไม้ก็จะโต แต่ว่า ต้นกล้วยของเราก็ จะยังอยู่นะครับ เห็นไหม แล้วก็ ทำได้เยอะประมาณหนึ่งแล้ว หญ้าตรงนี้ก็พ่อก็ตัดไปทีนึงแล้วนะครับ อันนี้ นี่น่าจะเป็นมะนาวนะครับ โหมีลูกละ เห็นไหมครับลูกมะนาว แต่พุทราเราโตเร็วมาก ท่วมหัวแล้ว เห็นไหม แต่ยังไม่ได้กินเลย ตอนนี้ก็ เกี่ยวใบตะไคร้ออกจาก ต้นไม้นะครับแล้วก็เอาใบของเขาคลุมดินไว้ นะครับ พอดีเมื่อกี้เกี่ยวไปเกี่ยวมา เจอแตน โชคดีหน่อยหลบทัน นะครับ เดี๋ยวเราก็ ตรงนี้เราก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำไปตรงนู้น ต่อไปนะครับ นั่นก็เป็นต้นมะพร้าวที่เราปลูกไว้ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปทำตรงนู้นไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม ไปเดี๋ยวเราไปทำกัน